สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ Showroom Matrix Bangna Tower ข้างในจะเป็นยังไง ตามมาเลยค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็อยู่ด้านในโชว์รูมแล้วค่ะ ซึ่งเครื่องออกกำลังกายที่ทุกท่านเห็นจะเป็นอุปกรณ์ออกกำลังกายเกรดพรีเมียม เหมาะสำหรับลูกค้ากลุ่มฟิตเนส โรงแรม สโมสร รวมไปจนถึงหน่วยงานทั้งภาครัฐแล้วก็เอกชนค่ะ ที่มีความต้องการเครื่องออกกำลังกายที่มีคุณภาพแข็งแรง คงทน และบริการหลังการขายที่ดีเยี่ยมค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่โซน cardio ก่อนเลยนะคะ ณ ตอนนี้ Matrix ออกคอลเลกชันใหม่ค่ะ ซึ่งตอบโจทย์ในเรื่องของการใช้งานและงบประมาณของลูกค้าเป็นอย่างมาก เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะเครื่องออกกำลังกายในหมวดของ cardio เนี่ยค่ะ เราสามารถเลือกที่จะ mix and match ได้ ยกตัวอย่างเช่นลู่วิ่งค่ะ ลู่วิ่งจะประกอบไปด้วย สาม ซีรีส์ ซีรีส์เริ่มต้น ซีรีส์กลาง แล้วก็ซีรีส์ตัวท็อป ซึ่งตัวเฟรมหรือตัว body เนี่ยที่มีอยู่ สาม ซีรีส์สามารถที่จะ mix and match กับหน้าจอที่มีอยู่ ห้า ประเภทค่ะ ได้แก่หน้าจอ แอล ซี ดี สอง ประเภทก็คือ สิบหก นิ้ว และ ยี่สิบสอง นิ้ว และหน้าจอ แอล อี ดี อีก สาม รุ่นค่ะ ไม่ใช่แค่ลู่วิ่งเท่านั้นนะคะ ที่สามารถ mix and match ได้ เครื่องออกกำลังกายในหมวด cardio เกือบทุกประเภทของ Matrix ไม่ว่าจะเป็น Elliptical Recumbent Bike Upright Bike Stepper หรือแม้กระทั่ง Camille สามารถที่จะ mix and match ระหว่างหน้าจอและตัวเครื่องได้ค่ะ ส่วนทางด้านนี้นะคะก็คือตัวเครื่อง Functional Trainer หรือที่เรารู้จักกันในนามของเครื่องออกกำลังกายแบบอเนกประสงค์ เจ้าตัวนี้เนี่ยสามารถออกกำลังกายได้ทั้งอก แขน ขา ไหล่ หรือว่าหลัง และนอกจาก Functional Trainer นี้นะคะ เรายังมีเครื่องออกกำลังกายแบบสถานีเดียว ครอบคลุมทุกกลุ่มกล้ามเนื้อเลยค่ะ สามารถให้ลูกคุณลูกค้าเลือกกันได้อย่างจุใจเลยค่ะ และอีกส่วนที่สำคัญนะคะที่ขาดไม่ได้เลยคือเครื่องออกกำลังกายที่ตอบโจทย์การออกกำลังกายแบบกลุ่ม หรือที่เรารู้จักกันในนามของ Group Training ค่ะ ด้านหลังนี้ก็คือ Connexus Connexus คืออุปกรณ์หลักที่เราใช้ออกกำลังกายกันแบบกลุ่มนะคะ สามารถเล่นร่วมกันได้กับ Rower Crank Cycle แล้วก็ Bike ค่ะ นอกจากอุปกรณ์ออกกำลังกายที่เรามีแล้วนะคะ ทาง Matrix ยังพร้อมให้คำปรึกษาแนะนำตลอดจนออกแบบวางแผนในการจัดวางอุปกรณ์ต่างๆ ภายใต้งบประมาณของคุณลูกค้าด้วยค่ะ และสำหรับท่านใดนะคะที่กำลังมองหาเครื่องออกกำลังกายสำหรับใช้งานในฟิตเนสในองค์กร หรืออยากมีเครื่องออกกำลังกายไว้ใช้เองที่บ้าน ไม่ว่าจะขนาดเล็กหรือขนาดใหญ่ สามารถแวะเข้ามาดูเข้ามาทดลองใช้งานได้ที่อาคารบางนาทาวเวอร์ตึก A ชั้น เก้า นะคะ ตามรายละเอียดที่ขึ้นอยู่บริเวณหน้าจอนี้เลยค่ะ เพื่อทำการนัดวันและเวลาล่วงหน้าก่อนการเข้าชมสินค้าค่ะ เนื่องจากเหตุการณ์โรคระบาดโควิด สิบเก้า ทางเราจึงมีมาตรการควบคุม ด้วยการวัดอุณหภูมิ ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ และมีการทำความสะอาดเครื่องทุกครั้ง ทั้งก่อนและหลังการทดลองใช้สินค้า อย่าลืมนะคะ หากคุณต้องการห้องฟิตเนสระดับพรีเมียม และเป็นไปตามงบประมาณที่คุณต้องการ ให้ Matrix ดูแลคุณนะคะ